สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูสุภาณีย์ ทุมโยมาเจริญนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการลบนะคะ การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 นะคะ นักเรียนมาช่วยคุณครูนับ รูปภาพหน่อยนะคะว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 เรามีทั้งหมด 13 ชิ้นนะคะ หักออกไปกี่ชิ้นคะ 2 ชิ้นนะคะ ดังนั้น 13 ลบ 2 เท่ากับเท่าไหร่เรามาดูกันนะคะ การนับจำนวนที่เหลือได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ฉะนั้นเรามานับพร้อมกันค่ะว่า จำนวนที่เหลือมีเท่าไหร่นักเรียนช่วยคุณครูนับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะคะ จำนวน ที่เหลือได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ 11 นะคะ ดังนั้น 13 ลบ 2 เท่ากับ 11 นะคะ ค่ะเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ 2 นับต่อจากตัวลบนะคะ โจทย์กำหนดให้ 13 ลบ 12 เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ นับต่อจาก 2 ไปถึง 13 เป็นเท่าไหร่คะ เริ่มเลยค่ะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ซึ่งต้องนับอีกจำนวนเท่าไหร่คะนักเรียน จำนวน 11 จำนวนนะคะ ดังนั้น 13 ลบ 2 เท่ากับ เท่าไหร่คะ 11 นะคะ ค่ะ ให้นักเรียนมาช่วยคุณครูบอกผลลบ ตามโจทย์ที่กำหนดให้นะคะ ข้อที่ 1 14 ลบ 1 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 13 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 14 ลบ 7 เหลือ 7 นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 3 13 ลบ 6 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 7 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 11 ลบ 1 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 10 นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 15 ลบออก 8 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 7 นะคะ ต่อไป ข้อที่ 6 19 ลบ 7 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 12 นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 7 12 ลบ 5 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 7 นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 8 16 ลบออก 4 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 12 ต่อไปค่ะ 9 16 ลบ 8 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 8 นะคะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ เขียนจำนวนที่เป็นตัวตั้งในรูปกระจายและหาผลบวกนะคะ โจทย์กำหนดให้ 13 ลบ 2 เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ 13 ลบ 2 เท่ากับ 10 บวก 3 ลบ 2 นะคะ ต่อไปค่ะ 10 บวกวงเล็บ 3 ลบ 2 วงเล็บนะคะ เราจะมาหาคำตอบตรงนี้ก่อนนะคะ ในวงเล็บก่อน 3 ลบ 2 ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 1 นะคะ ต่อไปค่ะ 10 บวก 1 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 11 นะคะ ต่อไปนะคะ หาผลลบโดยเขียนจำนวนที่เป็นตัวตั้งในรูปกระจายนะคะ เราไปดูต่อไปนะคะ ค่ะ เรามาดูวิธีทำข้อที่ 1 กันนะคะ โจทย์กำหนดให้ 13 ลบ 1 เท่ากับสี่เหลี่ยม ค่ะ เรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ 13 ลบ 1 เท่ากับสี่เหลี่ยม ต่อไปค่ะ 13 ลบ 1 เท่ากับ 10 บวก 3 ลบ 1 นะคะ ต่อไปค่ะ 10 บวกวงเล็บ 3 ลบ 1 วงเล็บนะคะ ต่อไปค่ะ 10 บวก 2 2 มาจากผลลัพธ์ของจำนวนที่อยู่ในวงเล็บคือ 3 ลบ 1 ได้เท่ากับ 2 นะคะ ดังนั้น 10 บวก 2 ได้เท่ากับ 12 นะคะ นักเรียนจำได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าจำได้แล้วนักเรียนลองเปิดหนังสือหน้า 144 แล้วลองทำดูนะคะ ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 10 นะคะ ถ้านักเรียนจำได้แล้วนักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ ค่ะ ภาระงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือ แบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ หน้าที่ 86 นักเรียนจำเนื้อหาที่เรียนในวันนี้ได้ใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนจำได้นักเรียนลองทำในแบบฝึกหัดหน้าที่ 86 ดูนะคะ ให้นักเรียนเขียนผลลบลงในช่องว่าง ตามที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว นักเรียนลงมือทำได้เลยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วคุณครูต้องขอตัวไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ